สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม Natchanon TH คลิปนี้ก็อยู่เกม Sonic Chaos โอเคมา ลิงก์ดาวน์โหลดผมก็จะทิ้งไว้เหมือนเดิมนะ เผื่อใครอยากเล่น มีแหวนอยู่4วง ด้านซ้ายไปไม่ได้ โอเคไป เดี๋ยวผมขอให้แน่ใจก่อนว่าผมจะกระโดดผ่าน ฮึบ เฮ้ยจะโอ้โห ไอตัวปุ่มเคลื่อนที่ไปโคตรไว โอเคมา เฮลช่วยด้วย เฮ้ย เทล ผมว่าผมเข้าไปง่ายจะโดน โอเค หน้าตาเริ่มเปลี่ยนไป รัน เดี๋ยวกี้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้า กระโดดไม่ได้ กระโดดแล้วมันติด เดี๋ยว โอเคมา วิ่งอย่างเดียวเลย ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องอะไรเลย วิ่งอย่างเดียว เฮ้ย มันจะตามทันแล้ว เฮ้ยเจ้า โอ้ ตกใจ เทลเป็นอะไรเนี่ย ทำไม ไอขี้ขาด ความทุกข์ทรมาน นายสัญญาเอาไว้ เอ็กแมน หมายความว่าไง นายไม่สนใจเลย โอ้ ตานายแล้ว เกมยังงงๆอยู่เลย เปิดมาไปไวมาก เมื่อกี้ก็โซนิกตัวจริงเนาะ ไม่ ชั่ว เฮ้ย เกมเด้งเฉย มีแค่นี้เหรอ โอเคนะ ผมไปดาวน์โหลดเกมอีกอันนึงมานะ มันเป็นเรื่องราวต่อกันนะ โอเคไป โซนิก ช่าง เอ็กแมนไปอีกคนนะ โอเค จะจบไวเหมือนกันนะ อ่านมาได้แค่กี่นาทีไม่แน่ใจ ไม่ถึง10นาทีอะตอนเนี้ย ว่า <laughs> ตกใจเสียง อยู่ดีมาเซกาเลย เฮ้ยหนามวิ่งเลย ว่า เต็มหน้าเลย ฮะ อ้าว continue แล้วไง ก็เล่นได้อะ คุณยังไม่ตาย ฮะ คุณมีเวลา10 วิในการคลิกอะไรบางอย่าง เราอะไรล่ะ อ้าว หมดเวลาเหรอ มันง่ายมาก ฮะ ไม่รู้อะลองไปก่อน มันสุดอยู่แค่นี้ใช้เมาส์อ๋อโอเค เกือบไม่ทัน นายหนีได้ แต่ซ่อนไม่ได้ อะไรเนี่ย